คูโบต้า L 3608 DT นะคะ คันนี้เก็บงาน 300 เกินเกินอะเช็ค 310 จุดนะคะ ยางใหม่ 4 เส้น ใบมีดด้านหน้าใหม่ กระโปรงใหม่ บังโคลนใหม่ ที่เหยียบเท้าใหม่ หลังคาใหม่นะคะ คือเก็บงานใหม่หมดเลยทั้งคัน ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวรอบคันค่ะ รถเป็นรถประมูลมานะคะ จอดกลางลานแล้วมันซีด ยางมันละลาย ทางเจ๊มาลัยก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งคัน เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย รอบคันเลย คันนี้เล่มทะเบียนครบค่ะ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 318,000 บาท รถอยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ อำเภอสากเหล็ก มาดูรถมาทดลองขับหรือวิดีโอคอลดูรถได้ รถพร้อมใช้งานได้เลย คันนี้แถมช้าง 24 เชือกค่ะ สนใจโทร 062 720 7248 ร้านตั้งอยู่จังหวัดพิจิตร อำเภอสากเหล็กนะคะ มาดูรถมาทดลองขับ